เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ผมกลับมาแล้วครับท่านประธาน อาจจะเป็นเวลานานถึงหกเดือน ที่ผมไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอภิปรายปัญหาของพี่น้องประชาชนในสภาแห่งนี้จนกระทั่งแม้กระทั่งบัตรเสียบก็ยังไม่ได้ทำ แต่โชคดีที่ยังมีบัตรสำรองให้มีโอกาสได้มาพูดถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ผมได้ลงไปในช่วงที่ได้รับการ หยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับญัตติการบริหารจัดการขยะชุมชน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพื้นที่เมืองท่องเที่ยว สถานที่สองสถานที่ครับเมื่อเดือนตุลาคม ที่ผมได้มีโอกาสลงไป ในระหว่างที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นก็คือบ่อขยะตำบลแพรกษาใหม่จังหวัดสมุทรปราการ ที่ที่สองก็คือบ่อขยะเทศบาลนครจังหวัดภูเก็ตสองที่นี้ ให้ความรู้ผมมากครับท่านประธาน มีความแตกต่างกันพอสมควรเมืองอย่างสมุทรปราการเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมีพี่น้องแรงงานเยอะ พอไปทางภูเก็ตก็เป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ข้อมูลที่ผมได้มาตรงนี้อยากจะขอสรุปให้ท่านประธานได้รับทราบสั้นๆในเวลาห้านาทีที่เหลือครับ หน้าแรกครับเป็นสรุปสำหรับผู้บริหารสำหรับสถานการณ์ผลกระทบและงบประมาณจัดการขยะของจังหวัดสมุทรปราการ ภาพที่ท่านประธานเห็นอยู่นะครับทางฝั่งซ้ายสุดของจอนั่นคือบ่อขยะครับถ้าท่านประธานมองลงไปที่ช่องซ้ายนิดนึงก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ มอเตอร์ไซค์นั้นก็พอจะบอกได้ครับว่ากองขยะแห่งนี้สูงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าตึกห้าชั้นถึงสิบชั้น ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็อย่างนี้ครับปริมาณขยะรายวัน สองพันแปดร้อยสามสิบ ตันจากสมุทรปราการ สามารถจัดการขยะได้อย่างถูกต้องตามสุขลักษณะตามมาตรฐานสามร้อยตัน แต่มีขยะที่ถูกจัดการได้ไม่ถูกต้องถึง สองพัน กว่าตันครับ ผลกระทบคืออะไรครับท่านประธานผลกระทบก็คือผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องชาวสมุทรปราการที่มีสสสมุทรปราการอยู่ข้างๆผมนะทุกวันนี้พยายามที่จะช่วยเหลืออยู่เพราะข้างๆไปทางซ้ายนิดเดียวนั่นคือโรงเรียน โรงเรียนเด็กเล็กนะครับถ้าจะจำไม่ได้จำไม่ผิดก็จะเป็นอบตที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผลกระทบในเรื่องของความอันตรายในการเสี่ยงอัคคีภัยที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากบ้านของท่านประธานที่พิษณุโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา ไฟไหม้กองขยะมหึมา ห้าสิบ ตันสูงเท่าตึก ห้า ชั้นอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น พอกลับไปดูที่สไลด์อีกครั้งหนึ่งงบประมาณเราเพิ่งผ่านเรื่องงบประมาณไปดูเฉพาะสมุทรปราการอย่างเดียวครับท่านประธาน จี ดี พี สมุทรปราการหกแสนล้านครับงบประมาณที่อยู่ที่อปททั้งหมดสี่สิบเก้าแห่งอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านครับคิดเป็นสัดส่วนอยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสมุทรปราการอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะเจาะจงในจังหวัดหนึ่งจังหวัดไปดูภาพที่สองของภูเก็ตว่าต่างกันอย่างไร ภาพที่ท่านประธานเห็นที่ภูเก็ตก็คือผมลงพื้นที่กับสสภูเก็ตเมื่อเดือนตุลาคมตอนโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ เลยขอบตรงนั้นไปนิดเดียวจะเป็นชายทะเลครับ ถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการได้ต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับมาในมาในภูเก็ตเยอะๆหลังโควิด แต่ขยะที่มันอยู่ในระดับ emergency อย่างที่มันเห็นนี้สักวันหนึ่งจะลงไปในทะเล แล้วฝรั่งก็จะเรียกภูเก็ตว่า garbage paradise หรือที่เรียกว่า เป็นสวงสวรรค์ที่เต็มไปด้วยขยะ สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตันต่อวันคือขยะที่มีต่อภูเก็ตนะครับความสามารถในการเผาขยะอยู่ที่เจ็ดร้อยตันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างชัดเจน จี ดี พี ของภูเก็ตที่ สองแสน กว่าล้านงบประมาณของอปททั้งสิบกว่าแห่งทั้งภูเก็ตรวมกันหกร้อยกว่าล้านคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาพจุลภาพที่เห็นได้ในท้องถิ่นที่ทำให้ผมกลับมาแล้วรู้สึกสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษว่าถ้าเป็นในระดับชาติถ้ามีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เกิดขึ้นควรที่จะจับประเด็นในระดับประเทศอย่างไร ซึ่งก็คือการรวมข้อมูลมาให้ท่านประธานเห็นในหน้าต่อไปครับ การจัดการขยะครับท่านประธานมองเป็นจุดๆไม่ได้ต้องมองเป็นโซ่มูลค่าตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางของบริการบริหารจัดการขยะ ภาพทางต้นทางครับถ้าเราไม่สามารถลดขยะต้นทางได้คุณเลิกคิดเรื่องกลางทางปลายทาง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ต้นทางเห็นได้เลยตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ขยะในประเทศไทยทั้งหมดหกสิบสามล้านตันแบ่งเป็นขยะมูลฝอยบ้างเป็นกากของเสียอุตสาหกรรมบ้างเป็นของเสียอันตรายต่อชุมชนบ้างเป็นมูลฝอยติดเชื้อบ้าง แต่หลังจากที่เราผ่านภาวะวิกฤตโควิดมาเมื่อเศรษฐกิจต้องการกระตุ้นนักท่องเที่ยวต้องการที่จะกระตุ้นให้มา จำนวนขยะก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอเรามาดูที่กลางทางครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถบริหารจัดการได้ดีสักขนาดไหน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีน้ำเงินครับท่านประธานบอกว่าขยะที่ได้รับการจัดการแปลว่าอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับการจัดการแล้วพอลงไปในรายละเอียดไอ้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าได้รับการจัดการนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าได้รับการจัดการแบบได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานด้วยซ้ำไป พอมาดูที่ปลายทางครับบริหารจัดการกันยังไงจำนวนหลุมขยะก็ดีจำนวนเตาเผาก็ดีปริมาณขยะมูลฝอยที่ตกค้างก็ดีก็จะเป็นอย่างที่ท่านประธานเห็นเลยครับว่าประเทศไทยมีหลุมขยะอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลุม ได้มาตรฐานเพียงแค่เจ็ดสิบสองหลุม ท่านประธานฟังไม่ผิดนะครับพี่น้องประชาชนฟังไม่ผิดครับจำนวนขยะพันเกือบ สองพัน หลุมอะถูกอยู่แค่เจ็ดสิบกว่าที่เหลือนี่ไม่ได้รับมาตรฐานเลยจำนวนเตาเผาหนึ่งร้อยห้าเตาถูกมาตรฐานมีระบบบำบัดอยู่แค่สิบเอ็ดครับอีกเก้าสิบไม่ถูกต้อง ถ้าใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยก็พอที่จะเห็นได้แล้วครับว่าปัญหาของประเทศไทยตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางมีปัญหาอย่างไร ต่อไปสุดท้ายผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือในการนำข้อเสนอครับว่าห้าข้อเสนอในการวางกรอบในการทำงานของคณะกรรมการวิสามัญที่ควรที่จะต้องตั้งขึ้นมีอะไรบ้างถ้าคิดดีๆตามกรอบเลยนะครับกรอบวิธีคิดก็คือตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง สามารถเป็นวาระการประชุมของกรรมาธิการที่จะตั้งนี้ได้เลยทีเดียว ข้อที่หนึ่งครับคือการลด ขยะต้นทางโดยการส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือที่เรียกว่า circular economy วันนี้ข่าวไทยรัฐลง ที่เศรษฐกิจนะครับบอกว่ามีบริษัททุนใหญ่สามารถที่จะลงทุนอีก สี่หมื่น ล้านในพลาสติกรักโลกบรรจุภัณฑ์ยั่งยืนที่ใช้ซ้ำรีไซเคิลได้ดีครับพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะสนับสนุนบริษัททุนใหญ่แบบนี้แต่เราจะทำอย่างไรให้ระบบนิเวศของเศรษฐกิจทำให้ เอส เอ็ม อี ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึง circular economy หรือเศรษฐกิจที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกลับสู่รูปเดิมและนำมาใช้ซ้ำได้อันที่สองครับคือการออกพระราชบัญญัติการบริหารจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากรตรงนี้จะทำให้ผู้ผลิตต้องรับผิดชอบกับขยะที่เกิดขึ้นจากการผลิตและการใช้ซ้ำด้วย ตรงนี้นี่ก็เป็นกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเรากำลังพยายามที่จะนำเสนออยู่ในส่วนระหว่างกลางทางครับคือการโอนอำนาจให้หน่วยงานอย่างส่วนท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่กระทรวงทรัพย์เพียงอย่างเดียวสุดท้ายครับท่านประธานปลายทางเพิ่มเติมงบประมาณในการจัดการบริหารจัดการขยะมาชวนสภาแห่งนี้คิดเลขกัน เมื่อกี้เห็นว่ามีหลุมขยะอยู่ประมาณ สองพัน แห่ง ถ้าเราใช้งบประมาณตามที่สสพูนศักดิ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการขยะบอกว่าใช้อยู่ ยี่สิบ ล้านต่อบ่อ สองพัน คูณได้ ยี่สิบ เท่ากับ สี่หมื่น ล้านบาท งบประมาณปีนี้ผมไปดูมาแล้วครับการจัดการขยะกับ Circular Economy รวมกันแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ต้องเพิ่มอีกอย่างน้อย ยี่สิบ เท่าถึงจะแก้ไขปัญหาขยะในประเทศไทยได้ ข้อสุดท้ายคือการออกมาตรการด้านกองทุนฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน และก็สำหรับผู้ที่ได้รับบำบัดผลจากการกำจัดขยะ ถ้าเราสามารถวางแผนได้แบบนี้ก็จะสามารถที่จะลดจำนวนขยะป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิดบริหารจัดการตอนที่มันเกิดแล้วและสามารถจัดการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเรื่องการจัดขยะที่ไม่ได้ประสิทธิภาพในประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ เชิญท่านอรรถพลขอโทษครับเชิญท่านอรรถพล